อุ๊ย ขบวนรถตุ๊กๆมาแล้ว ทางนี้เลยค่ะ ทางนี้เลย มาเลยค่ะ จอดตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lili One Channel นะคะ วันนี้ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะ ที่เห็นลี่นะคะ มากับขบวนรถตุ๊กๆนะคะ เป็นสิบคันแบบนี้เลยค่ะทุกคน คือลี่นะคะ อยากจะมาแนะนำนะคะ สื่อออฟไลน์ค่ะ ที่จะสามารถเพิ่มรายได้สร้างยอดขายนะคะ ให้กับเจ้าของธุรกิจนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าและบริการต่างๆนะคะ รวมไปถึงคนที่ต้องการมีรายได้เสริมค่ะ เพียงแค่คุณเป็นเจ้าของรถ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ และสื่อออฟไลน์นะคะ ที่ลี่จะมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือ Moving Ad ค่ะ หรือรถติดป้ายโฆษณานะคะ ซึ่งวันนี้ลี่ก็จะนำเสนอถึงนี่นะคะ รถตุ๊กๆนะคะ ที่วิ่งกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศไทยเลยนะ ก็เราก็จะทำการติดป้ายโฆษณานะคะ ไว้ที่ท้ายรถตุ๊กๆแบบนี้นะคะ หรือบางที่นะคะ เขาอาจจะติดที่ข้างรถก็ได้นะคะ แล้วคุณรู้ไหมว่า รถตุ๊กๆหนึ่งคันนะคะ เขาวิ่งนะคะ วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลค่ะ หรือประมาณสิบกว่าเที่ยวนะคะ และในวันหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำให้คนนะคะ เห็นป้ายโฆษณาของคุณนะคะ จำนวนนะคะ วันละ ห้าพัน คนต่อวัน แล้วคุณลองคิดดูนะว่าถ้าเดือนหนึ่งอะค่ะนะ เอา ห้าพัน ไปคูณกับ สามสิบ เฮ้ย เดือนหนึ่งอะมีคนเห็นป้ายโฆษณาของคุณเนี่ยถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนแล้วนะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แล้วที่มันว้าวไปกว่านั้นนะคะทุกคน
มันยอดมาก
คือ ค่าแอดนะคะ ค่าโฆษณาในการติดป้ายบนท้ายรถตุ๊กๆแบบนี้นะคะ คืออยู่ที่หลักร้อยต่อเดือนเท่านั้นเองนะ คือมันถูกมากทุกคน เสียหลักร้อยแต่คนเห็นหลักแสนขนาดนี้ คือลี่อยากจะบอกว่าตัวลี่เองก็เป็นคนหนึ่งนะที่เคยยิงแอดโฆษณาทางออนไลน์ วันหนึ่งลี่ใช้ไม่ต่ำกว่าหลักร้อยถึงหลักพันแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ ที่จะ ใช้บริการของสื่อออฟไลน์แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะ ลี่จะพาทุกคนนะคะ ไปเห็นถึงการทำงานนะคะ ของแอดที่ติดท้ายรถตุ๊กๆแบบนี้นะคะ ว่าทำงานได้ดีขนาดไหนค่ะ ไปเลยค่ะ
ก็อยากจะให้เห็นนะคะ ป้ายโฆษณานะคะ ตอนขณะที่รถตุ๊กๆวิ่งอย่างนี้นะคะ ป้ายก็ยังคงโดดเด่นสวยงามนะคะ มีสีสันที่สะดุดตา โดยเฉพาะ keyword นะคะ เมื่ออ่านแล้วนะคะ ก็ทำให้อยากที่จะอ่านข้อความด้านล่างต่อนะคะ อันนี้นะคะ บางทีอาจจะเป็นชื่อแบรนด์ก็ได้นะคะ และเมื่อลูกค้านะคะ เห็นบ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดความคุ้นเคยนะคะ แล้วก็เชื่อใจในแบรนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเขาจะซื้อสินค้าครั้งต่อไป เขาก็จะเลือกสินค้าของเราแน่นอนค่ะ
บึ้นบึ้นบึ้น ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เป็นเจ้าของรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตุ๊กๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นรถสองแถวรถกระป๋อรถแท็กซี่รถตู้นะคะ รวมไปถึงรถยนต์ส่วนบุคคลด้วยนะคะ ถ้าอยากมีรายได้เสริมนะคะ ก็สามารถติดต่อ Adhub เข้าไปได้นะคะ ที่ช่องทางการติดต่อตรงนี้นะคะ แล้วคนที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือว่าแบรนด์สินค้าต่างๆ ถ้าอยากจะให้ ลูกค้านะคะรู้จักแบรนด์ของคุณนะคะ เกิดการสร้างรายได้เพิ่มยอดขายนะ ก็สามารถติดต่อไปที่ช่องทางตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าไงเดี๋ยวลี่จะทิ้ง รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้ลี่ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ๊ย เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพนะคะ อย่าลืมนะคะ การ์ดอย่าตกค่ะ อย่าลืมใส่แมสนะคะ ล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ รีบกลับบ้านแล้วค่ะ ไปเลยค่ะพี่ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ แล้ว Moving Ad เนี่ยนะคะ ลี่อยากจะบอกว่าไม่ได้มีแค่รถตุ๊กๆ รถแท็กซี่ รถกระป๋อ รถสองแถวอย่างที่แนะนำไปนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ก็รวมไปถึงยานพาหนะที่สามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือรถไฟเครื่องบินนะคะ รถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้คือสื่อเคลื่อนที่นะคะ ที่สามารถนะคะ ติดป้ายโฆษณาแบบนี้ได้หมดนะคะ